สวัสดีครับ กิตติครับ ขับรถไป ลำพูนตอนนี้จะเข้าไปลำปางแล้วก็เดี๋ยวไปกรุงเทพ มาเจอร้านนี้เลยครับ ร้านลุงโต ถึงแล้วร้านลุงโตขายข้าวขาหมูหมูแดงแล้วก็หมูกรอบ มีไก่ชนขายด้วย ไป กินข้าวขาหมู ฝนมันจะตกนะขอโทษด้วยและขอโทษผมไม่ได้ใช้ไม้อ่ะต้องตะแบง ข้าวขาหมูลุงโตหมูแดงหมูกรอบอิ่มอร่อยโดยเฉพาะขายไก่ชนด้วยโอ้โหสุดยอดเลย นี่ลุงโตลุงโตลุงโตอย่าลืมใครอยากได้ไก่ชนลำพูนนะต้องที่นี่เลยถามลุงโตหน่อยสัวัสดีลุงโต
คร บ ครับ
โอ้โห คือร้านเราอยู่ตรงโค้งนิดนึง
ครับ
ตรงนี้ก็เรียกตำบลอะไรหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านจำขี้มด
จันขี้มด
ครับผม
เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้แล้วกันเพื่อนๆผ่านเวลามาลำพูนนะอาจจะมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
ได้ได้ จำ ครับ
ขาเข้ากรุงเทพเลย
ครับ
ซ้ายมือ แวะมาทานเลยข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบลุงโตคนนี้ขายไก่ชนนะครับมีหลายตัว
มีเยอะครับ
มีเยอะเลย <laughs> ไก่ชนขายด้วยผมสั่งข้าวขาหมู2 จาน ไปเจอที่โต๊ะเลยไป
อร่อยครับ
มาแล้วท่านผู้ชม จานละ
50 บาทครับ
50 บาทพิเศษ60มีไข่ด้วยข้าวขาหมูลุงโตครับสูตรเองเหรอ
ครับ ครับผม
จริงเหรอดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
ครับ
เสาไม้เสาไม้ไหม
นู่นเนี่ยนู่นบรรยากาศสวยมากครับ
โอ้
มีน้ำตกด้วยครับ
คือผมมามันอาการออกอาการเย็นแล้วท่านผู้ชมมันมืดนิดหนึ่งครับจะครึ้มๆแล้วฝนมันจะตกด้วย
ครับฝนจะตกครับ
นี่ร้านลุงโตนะจำไว้เลยนะใครมาลำพูนเวลาออกมา ถามอีกนิดนึงจากร้านไปลำพูนเท่าไหร่
10 โล
10 โล
ครับผม
สังเกตง่ายๆเลยจากลำพูนไป ลำปางอ่ะซ้ายมือ
ครับผม
ละ10 โลประมาณการอย่าขี่เร็วนะเดี๋ยวหลุดโค้ง โอเคครับผมขอกินข้าวขาหมูก่อนขึ้นชื่อเลยโดยเฉพาะไก่ชน <laughs> ผมไม่ไปถ่ายไก่ชนนะเอาเป็นว่าแค่บอกกันโอเค
ครับ
ขอกินก่อน เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งขอกินก่อน อ่ะโอ้โห เอ๊ะ คือ จานใหญ่เลยนะ50 บาทเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าใครบอกไม่อิ่มนะสั่ง60ถ้าเกิดว่า60ไม่อิ่มนะ2 จานเบิ้ลเลย <laughs> กลมกล่อมกลมกล่อม มีน้ำซุปให้แล้วก็มีน้ำแข็งฟรีให้ น้ำจิ้ม โถไหนอะน้ำจิ้มเนี่ย อันนี้ซีอิ๊ว
ไอ้สีเหลืองเหลืองแดงแดงครับ
นี่ซีอิ๊ว
ครับ
มี2โถ เดี๋ยวเรามาสูตรดูสูตรน้ำจิ้มก่อน โอ้ยน้ำจิ้มข้าวขาหมู ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะ ต้องใส่น้ำจิ้ม ลองดูน้ำจิ้มรสเด็ดหรือเปล่า อ่ะ ขาหมู ได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่น้ำซุปมีน้ำซุปด้วยบริการตัวเองน้ำแข็งก็มีให้น้ำก็บริการตัวเอง
ครับผมมีครับ ไม่นั่นเอง
จะได้ ฝีมือดี ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าลูกค้าจะมาตรงนี้คือตำบล
ศรีบัวบานครับ ตำบลศรีบัวบาน
ตำบลศรีบัวบาน ลุงโตเอาแมสออกแล้วนู่นนั่งไกลๆเอาแมสออกแล้ว <laughs> คนนี้แล้วคนนี้ฮะลุงโตฮะ เจ้าตำรับขาหมูในจังหวัดลำพูนห่างจากตัวเมือง10 กิโล สังเกตง่ายๆขาข้ามเทพ10 โลเอาท้องมาแวะมาที่นี่เลย นะ อันนี้คือมันมืดเนาะคลิปสั้นๆแล้วก็
แม่ตักน้ำให้แกเลย แม่
ด้วยความบังเอิญนี่ไก่
มานั่ง
นี่ไหมไก่ชน นี่เรียกธรรมชาติเลยเหรอ
ครับผม
นี่เหรอไก่ชน
ครับ
ได้เห็นไก่ชนด้วยท่านผู้ชมดู มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ขาย
อันเหล่าปลาก๋อยครับ
นะ
เหล่าปลาก๋อย
ชื่อไก่ชน
เหล่าปลาก๋อยครับผม
ผมไม่ยินไม่ชัด
รอป่าก๋อย
เป็นพันธุ์ของมันเหล่าปลาก๋อยครับ
เหล่า
ปลา
ปลา
ก๋อย
เหล่าปลาหอย
ครับผม
พันไก่ชนพันเดียวเหรอ ถามจริงๆอายุที่เราขายอายุเท่าไหร่
จริง ประมาณ10 เดือนขึ้นไป
7 เดือนขึ้นไป10 เดือนนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวละพันขึ้น
ตัวละ 1,000 ไก่ชน
เราปลาก๋อย
สายพันธุ์เหล่า
ปลา
ปลาก๋อย
ก๋อย
ภาษาเหนือก็ยากเหมือนกันนะผมคนใต้เนี่ย
ไม่ถ้าเป็นพูดถึงเซียนไก่เนี่ยเขาจะรู้จักหมดครับ
รู้จักหมดนะ
ครับ
อาจจะเพี้ยนตามภาษาทองแดงกิติเนี่ยว่านะครับ
ใช่
เมนูแนะนำวันนี้ก็แนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะ ลง คลิป แล้วก็ข้าไปกดติดตามด้วยใครต้องการไก่ชนเอาท้องมากินข้าวที่นี่เลยนะ ถ้าเกิดว่าซื้อไก่ชน1ตัว แถมข้าวขาหมู1จาน <laughs> นี่ผมหาเรื่องแล้วคือคุณมากินเลยซื้อไก่ก่อนบอกซื้อไก่ชน1ตัวเดี๋ยวให้กินข้าวขาหมู1จานและจานพิเศษด้วย โอเคนะกดไลค์กดแชร์นะวันนี้ผมไปก่อนว่ามันมืดนะผมขอกินก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ อร่อยกินก่อน สุดยอดไม่ผิดหวัง